สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์ ไลท์ รหัสนักศึกษา 64141301007 วันนี้ผมจะมาพูดทักษะพื้นฐานกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ การเดาะลูกตะกร้อจะมี 4 ทักษะนะครับ ทักษะที่ 1 การเดาะโดยใช้เท้าด้านใน 2. การเดาะโดยใช้หลังเท้า 3. การเดาะโดยใช้หัวเข่า 4. การเดาะโดยใช้ศีรษะ ทักษะที่ 1 การเดาะตะกร้อโดยใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ 1. ผู้เล่นเตรียมรับลูกที่ลอยมา โดยยืนทรงตัวแยกขาทั้งสองข้าง ย่อตัวลงเล็กน้อย ตามองไปที่ลูกตะกร้อ ยกเท้าที่แตะให้ข้างเท้าด้านในขนานกับพื้น แล้วเตะลูกเป็นแนวตรง และเอียงตัวไปด้านหลัง เมื่อลูกที่เตะลอยขึ้นผู้เล่นย่อเข่าข้างที่ไม่ได้เตะให้เท้าที่ใช้เตะอยู่ด้านหลังเหวี่ยงเท้าข้างที่จะเตะสัมผัสกับลูกด้วยข้างเท้าด้านในเพื่อส่งลูกไปทิศทางตามความต้องการ ทักษะที่ 2 การเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้า ขั้นตอนการฝึก การเดาะลูกด้วยหลังเท้า ปลายเท้าที่เดาะลูกจะกระดกขึ้น และลูกตะกร้อจะถูกหลังเท้า ค่อนไปทางปลายเท้าบริเวณโคนนิ้วทั้งห้า ให้ปลายเท้าตวัดลูกตะกร้อให้ลอยขึ้นไปทางตรง ยกเท้าที่เดาะให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะที่เดาะลูกควรก้มตัวไปทางหน้าเล็กน้อย ควรฝึกเดาะลูกตะกร้อด้วยหลังเท้าได้ทั้งสองข้าง ทักษะที่ 3 การเดาะตะกร้อด้วยหัวเข่า ขั้นตอนการฝึก ยืนในท่าเตรียมพร้อม มือถือลูกตะกร้อ โยนให้เดาะด้วยเข่าข้างที่ถนัดต่อเนื่องกันจนกว่าลูกจะตกพื้น แล้วหยิบลูกตะกร้อขึ้นมาเดาะใหม่ ปฏิบัติเหมือนเดิมหลาย ๆ ครั้ง เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าการเดาะด้วยหัวเข่าข้างที่ถนัดดีแล้ว ให้เปลี่ยนเดาะด้วยเข่าข้างที่ไม่ถนัดบ้าง หรืออาจจะสลับการเดาะด้วยเข่าทั้งสองข้างก็ได้ ทักษะที่ 4 การเดาะลูกตะกร้อด้วยศีรษะ เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเป็นอย่างมาก นิยมใช้ในการเปิดลูกเสิร์ฟและรุกด้วยศีรษะ การรับ การส่ง การชงลูก หรือการตั้งลูกตะกร้อ ขั้นตอนการฝึก ยืนในท่าเตรียมพร้อม ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดเข้าหาลูกตะกร้อ แล้วย่อเข่าลงเล็กน้อย เมื่อลูกลอยมาต่ำในระดับที่ศีรษะเล่นได้ ให้สปริงข้อเท้า เหยียดตัวและขาทั้งสองข้างขึ้น พร้อมเหยียดศีรษะไปกระทบกับลูกตะกร้อ กระทบกับศีรษะบริเวณตีนผมหรือหน้าผาก